พี่น้อง เพราะว่าทีมงานลูกเขยพี่น้องเอ้ย บาดนี้กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาฮับชมช่องน้องคำเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
ทีมงานลูกเขยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ได้ฮดทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ ดีใจ
เมื่อกี้โคตรมา
ฮดไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หาสาว
ไปโหลดก่อนพี่น้อง ทำแล้วเลยพี่น้อง
ดีใจ รู้สึกว่าดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
ลูกหลานก็แซวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าบ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่น เพิ่นเพื่อเพิ่นได้เฮามา เพิ่นเพื่อเพิ่นเลี้ยงเฮาใหญ่เนาะ เพิ่นทุกข์ยากมาส่ำใดเนาะ
แม่น
โอ้ย เบิ่งสิฮดเอาแม่ใหญ่นี่ก่อน
อันนี้ เออ ฮดเอาแม่ใหญ่แน่ อันนี้แม่ย่ามาเกิดพี่น้องเอ้ย แม่ของเฒ่าพ่อมาเกิดเนาะ เสื้อแดงๆ
เป็นยาย
ฮดสงเอาเพิ่นแน่
<laughs> ตากับยาย
เออ อยู่ดีเด้อ อยู่ดี
อันนี้คือพ่อของน้องกิกกี้มาเกิดได้
ได้
แม่น พ่อ
พ่อของพ่อ
ฮดสงพี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อันนี้เด้อจ้ะ
ให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน หลังปีใหม่ก็ฮดสงทุกปีพี่น้องเอ้ย พอไอคิว
หลังก็ไปอยู่ดีไม่แห้งดอกเดียวก็เป็นเลือดเป็นยางอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่กินต้มหวานกันเลย
ไปต้มให้เบิ่งก่อน คันบ่กินจังว่าบ่กิน
กินบ่เศร้าได้หยังเลย
เอาใส่อัน
กะติกนะ
แม่น
ที่ว่าห้ามกินเหล้ากินเบียร์แหละ ให้กินน้ำดุๆ กินน้ำหลายๆ
แม่น
ไปก็ไปหลิ้นซื่อๆ
ไป
ได้เบิ่ง
ไปถ่ายคลิปพี่น้อง ในคลิป
เอฟซีได้เบิ่งได้ชม
ถ่ายคลิปนี่แล้วสิเป็นของภาพ
แม่น
เออ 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 พอแม่มาถ่ายรูปไปแน่
เอายังมาแล้วเอาไปไว้หั่น มาให้ไปยัง
<laughs> มึงดูพี่น้องเอ้ย กำลังเพิ่นสิฮดสงพี่น้องเอ้ย แม่น
ใหญ่กว่าหมู่คือ
แม่น พระใหญ่กว่าหมู่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เจนกับพ่อใหญ่จอย เคยฮดสงเพิ่นคู่ปีพี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ เบิดทุกท่านเด้อ สงกรานต์ปีใหม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ น้ำลายอยู่ป่า ไปไปไป น้ำลายอยู่บ่
บ่ได้ฮดนะ เก็บภาพรวม
มาแม่ แล้วส่งให้เด้อ
เบิดสุขุสุคนนั่นแล้ว
มาแล้วมึงส่งให้กูหน่อยเด้อ
เออ ก็สิส่งให้อยู่ดอก
อันนี้ถ่ายได้ ใช้กิ๊ก กิ๊ก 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 จับกล้องนี่
กิ๊ก
วาย
พี่ อยู่เบื้องหมู่คำนี่
เออ นั่งข้างล่างแม่
เออ อยู่ทางไหน
นั่งข้างกลาง
เออ เออ จนเต็มหน้าจอ
แม่มังกร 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 ถ่ายรูปมานี่นะ
ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
ไปทำไมเต็มแจ๊ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
งามงาม
โอเค
ได้แล้ว
รูปคู่ปะลุง
ได้แล้ว
ไปไป
เลี้ยวเบิ่งกล้องเจ้าของติ เพิ่นว่าเลี้ยวทางอื่น
ตอนนี้นั้นนะสกุล
กำลังถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย
กำลังถ่าย
แอบขนาด
ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศรวมพี่น้องเอ้ย ไว้เป็นที่ระลึกเนาะ ไว้เบิ่งว่า เออ ครั้งหนึ่งเคยได้รวมตัวกันหาสาวพ่อแม่เนาะ อยู่ครบหน้าครบตา ความสุขครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าความสุขของเฮาบ่แม่นว่าสิมีตลอดไปเนาะ มันก็ต้องมีแบบสุขแน่ทุกข์แน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาแหละ สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี
ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากค่ะพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ ปาลูก สบายดี
หน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนยเอ้ย เนย
ใหญ่เฮ็ดตูบให้บ่อยากเมือเลย
นางนี่ เอาไป บ่ ฮะ เด้อลูกหลานเด้อ
มื้ออื่นก็เช้า
ให้แม่นางเด้อ
วันที่ 14 ก็เช้านะ
โอ้ย มื้ออื่นเฒ่าคันแก้วกับสิรินค่ะ
โอ้ย สามสี่โฮด
ชุกกะลินอยู่พันนี่
โอ้ ก็อยากเมือก็ได้
แม่ชวนเมือก็บ่เมือพี่น้อง
เป็นไรกี่น้อยไข่นะ ไข่แน่บ่
ไข่แน่เร็ว
ลูกสาวได้บ่เมือเบิ่งพ่อบ่ ฮะ
ว่าเจ๊
อาเนยพี่น้อง
นอน
บักเสือ
แม่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่ปุ๊ไอคิวกะ
เอาโรคภัยไข้เจ็บมันหลีกแล้ว
ยัง มา มาสิไปซื้อ
ซื้อยังเฮ้ย
ซื้อเลข เมือบ่
พอไอคิวเมือแล้วพี่น้อง
เอายา
เมือละมาเด้อ
มื้ออื่นก็มาว่ะ ไอคิวกับพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกเนาะ จักแนวใด
4 โมง 28
ไปอยู่อันน่ะ กองพรบ่เห็นงูน่ะ ไปถิ่มพีนะ รู้แนวใด
เอ้ย ลูกสิมาลืมใช่ไหม โอ้ บ่นี่
ยังอยู่กำอยู่ ออกมาแต่กำ
สิมาหาหอย
ออกมาออกมา ได้จักคืนอะไรเดียวนี่
หกขึ้นเลย
เฮาอยู่จนกลายคนครึ่งเดือน
แล้ว
อยู่ไปเรื่อยๆหั้นแหล้ว
จนเดือนหนึ่งก็จะสิเบิดเดือนนี่ฮะนะ
มาโลดป้าก็ส่ง
16 17มื้อสำพออยู่กำนะแล้วก็กินน้ำร้อนอีกก็ต่างหาก
เออเอามีดมาพร้อมเด้อลูกเด้อ
ทรงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแม่ยายจื้นสิได้นอนพักแล้วบ่แม่ยายจื้น สินอนพักบ่พอเด็กๆเอามาลอยเอามา
เงินซื้อเลขนะเอาถือเลขให้หมู่นะช่วยได้
ว่ามักกินได้แต่ก่อนเลยลงอยู่สารวัตร
<coughs>
เก็บไว้
วัดใจแล้วนี่ที่จริง
เอามาปัด
เอามา โอ้ยลูกหลานอีแม่ คำ แพง เอาด้วยป้าถ่ายจุ่มเสือแขนยาวเด้อไอ้นุ่งเด้อมันหนาวนั่น
นั่งลงดีๆล่ะนั่งลงดีๆ
ปอดขึ้นได้บุ้ม
ตอนนี้สิซัดไปเบิดบ่ไปกินก็เพิ่นหัวก็ล่ม
อืม ไอ้แต่มาปาดด้วยนี่นะ
ปาดด้วยปาด
ทางมีนี่
ปาดไปปาดเป็น ปาดมันเป็นอย่างมันสิจับให้
ปาดด้วย
ปาดตัว
กินแบบได้ล่ะเรานี่คือบ่ห้องละบ้างข่อยพา
โอ้พี่น้อง
มันสุกอยู่บ่พี่
กินน่ะ
น้องคำนำโชคเพิ่นก็ปาด
น้อง มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
มักขนุนมักมี่
ทำกับสารวัตรมันต้องเจอแบบนี้ว่ะ
มีดมันจักสิขาวแล้วบ่
พี่น้อง
กินแล้วห้อยนุ่งเสื้อแขนยาวเนาะกินอยู่ไหนเสือเอาแล้วทีมน้ำ
มีดบ่อยากขาว
โอ้ยเรา
โอ้มีดบ่อยากขาวยัง
มีได้เขาเห็นนั่นมีได้
แปดล่างกับแปดเนาะเราก็แบบนี้เราซ้ำนั่นว่ะ
โอ้
เอามาแต่บ้านเบาตา
น้องไอคิว
โอ้ยมีดกันนะเนาะซอยเปลือกซอยมันก็บ่ขาด
บ่ขาดก็ไปนั่นบ่เอาน้ำมันถูเพิ่นว่า
นี่ครับ
โอ้ยมักมีมักมีอันนั้นขนาดนะ
มันจังบ่ติด
บ่คิดทางลอยมันเหี่ยว
มักมีเหี่ยว
มันยังบ่ตามันยังบ่ได้พึ่งเนาะ เฮา
เหี่ยวโอ้ยอยากอันนะ มันยังเป็นตังอยู่
มักมีเหี่ยว
ตามันยังบ่พึ่งมันบ่แม่นหมักมี่สุกอันนี้นะ
แม่น
ถ้ามันบ่ทุกข์กับบ่ต้องไปปาดถ้ามันเปื้อนมีดอกลูกเอ้ยกินได้บ่
มันบ่แก่เด้
กินเบิ่งคักๆเลย
มันจะหวานอยู่บ่ยามมัน
มันชุบหรือว่า
นั่นเบิ่งหน่วยนะเศร้าเศร้าเศร้า
ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังอันนี้ก็ได้
ยังบ่
มีแต่ยางปฏิจักจั่นยางมัน
แน่ เบิ่งก่อนดูนี่ปาดทั่วอ้ายกินหมากนี่บ่เป็นตาบ่ตัวแม่บ้านสิบวงอยู่
ยังบ่ทันตีตามันเหี่ยว
มันเหี่ยว แต่จริง
ไอ
ปิดก่อนกำหนด
มัน
คิว
เนาะพี่น้องเนาะ ปิดก่อนกำหนดมันก็เหี่ยวตัว
มันยังบ่แก่เนาะ
แม่นยังบ่แก่แล้ว
เฮาผัด
เอามาเอาคนมา
ไปปิดก่อนพี่น้องเอ้ย
มันเปื้อนลูกเอ้ยมันเปื้อนเอามา
เขาบ่อยู่ บ่สุกพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำสิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ปิดเมื่อเลย อ้าวคือบ่ห้องคนมาเอาเห็ด หนู
สบายดีพี่น้อง